Have a look anyway.
เนี่ย I see they have red flower. สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับ Pete and Da ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ค่ะ ยังต่อเนื่องนะคะ พาทุกท่านนะคะ มาเดินชมสวนนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศฤดูใบไม้ผลินะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นสวน Hamilton garden ค่ะ ที่นิวซีแลนด์นะคะ เดี๋ยวรับชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
You've got to go through here. Yeah, remember?
Yeah.
It's like an open lawn.
Yeah.
Quite nice
อืม แต่ไม่มี flower
There's nothing here.
No flower.
Yeah. Just somewhere to sit and relax.
อ่า
Yeah, this one with the red.
อ่า
Isn't that cool?
Special อ่ะ
Yeah, red uh, stems.
อืม
Bright red. Mm-hmm. Ooh.
อุ้ยหกตก ไป How we gonna out?
Same way.
อ๋อ Japanese they gonna have ไอ้นั่นไหมแบบนี้
Japanese
Japanese garden they gonna have a cherry blossom or not?
Uh, maybe.
There's another door.
Maybe you're right. I'm not sure whether they do or not.
We we go herb garden แล้วก็ go back over there ป่ะใช่ไหมอ่า
Egyptian.
What's that? Which one? Funny.
ค่ะสำหรับฤดูใบไม้ผลินะคะ ใบไม้ก็จะแตกใบนะคะ สีเขียวสวยงาม ดอกไม้ก็จะสีสวยสดใส นี่จะเป็นในส่วนของอ่า Herb Garden นะคะ ก็ชมบรรยากาศกันเพลินๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank everyone for watching. Bye bye.
Pero igual le pegó al de la noche.